คอปเตอร์ทำอะไรครับ
ปล่อยปลา
ปล่อยปลาครับ มา เดี๋ยวแม่ดูก่อน มันจะหัก อันเนี้ยมันจะหัก นี่เห็นไหม มันเป็นผู้ เอามาทางนี้ค่ะลูก นี่ มาทางนี้ นะ ไม่จับนะ ค่อยๆ อ่ะ อีกนิดนึงลูก อีกนิดนึง อีกนิดนึง อ่ะ ปลาครับ โชคดีนะครับ สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรงนะ อย่าไปให้ใครมาตกไปกินได้นะปลา บ๊ายบาย
จะกินไง จะกินน้ำไง
ค่ะ ฮะ
กินตัวนี้เหรอ
อ่า